วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำที่วางโทรศัพท์สวยๆแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะใช้ด้วยกันสองขวดนะคะ และก่อนอื่นค่ะ ถ้าขวดมีรอยสกรีนแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการลบรอยสกรีนนะคะ โดยวันนี้นะคะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นสำลีชุบกับตัวน้ำยาล้างเล็บนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะลบรอยสกรีนออกได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ถ้ามีรอยสกรีนนะคะ เมื่อสเปรย์ออกมานะคะ ก็จะทำให้ไม่สวยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราลบออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกขวดนึงนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ เราก็จะตั้งไว้อย่างนี้นะคะ ส่วนอีกขวดนึงนะคะ เราก็จะทำการตัดแบ่งครึ่งนะคะ นี่นะคะ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะคะ ที่ขวดนะคะ ก็จะมีเส้นแบ่งครึ่งกลางตรงนี้นะคะ และอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ เราก็จะทำการตัดได้เลยค่ะ ตัดจากขอบบนสุดแบบนี้เลยนะคะ ลงมาจนถึงล่างสุดเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตัดตามรอยมาเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมก็จะเปลี่ยนเป็นกรรไกรนะคะ เพราะว่าจะตัดได้เร็วกว่านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดตามเส้นลงมาเลย นี่นะคะ เราก็ตัดมาจนถึงก้นขวดเลยนะคะ แล้วเราก็จะตัดโค้งมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ตัดมาจนถึงเส้นแบ่งครึ่งขวดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ตัดขึ้นไปตามเส้นได้เลยค่ะ นะคะ พอมาถึงด้านบนนะคะ เราก็จะ หมุนมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ทำการเช็ดทำความสะอาดด้านในนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดด้านในนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะประกอบทั้งสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะวางในแนวนี้นะคะ เพื่อที่จะนำโทรศัพท์วางตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ยิงเข้าไปเลย
ดูแล้วมองไม่เห็น
นี่นะคะ เราก็จะติดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้กาวแห้งสักครู่นะคะ นี่นะคะ เมื่อแห้งแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองวางโทรศัพท์กันเลย นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพ่นสีสเปรย์นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ นี่นะคะ เมื่อสีแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมก็จะทำการตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ โดยจะใช้ฝาขวดนะคะ เราก็ติดกับกาวค่ะ แล้วก็ตกแต่งเข้าไปได้เลย นี่นะคะ เมื่อตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กับที่วางโทรศัพท์สวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้กับที่วางโทรศัพท์สวยๆดีไซน์เก๋ๆแบบนี้นะคะ และวิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด